ดวงดี 2568 ต่อไปเป็นราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนะครับผมจะณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงราศีพฤษภ 2568 ดวงจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือเกิดแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนหรือมีลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภก็ฟังประกอบกันได้นะครับแม่นเหมือนกันนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ 2568 เป็นปีแห่งความร่ำรวยและความยิ่งใหญ่ดวงเศรษฐีใหม่ของชาวพฤษภนะครับ ขอวิเคราะห์เรื่องดาวดีดาวร้ายก่อนนะครับดาวก็เหมือนเหรียญ2ด้านนะครับวิเคราะห์ดาวใหญ่นะ ถ้าดาวเดิมดีหรือ จรมาดีก็จะให้คุณนะครับแม้จะเป็นดาวบาปเคราะห์ก็จะให้คุณเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีโทษเจือปนนะ อย่างดาวเสาร์จรมาให้คุณก็อาจจะเหนื่อยหน่อยกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับหรือราหูพวกนี้นะครับ โอเคไปดูดาวเดิมดีนะครับ ดาวทุกดวงนะครับก็เหมือนเหรียญ2ด้านนะครับมีทั้งด้านดีและด้านเสียขึ้นอยู่กับว่าดาวเขาอยู่ที่ไหนมาตรฐานเป็นยังไงนะครับดาวเดิมและดาวจรนะครับ ดาวเดิมนะครับถ้าเป็นดาวที่ดีก็ได้มาตรฐานเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรหรือราชาโชคนะครับ ข้อที่2ดาวได้มาตรฐานดีทั้งใน เข้มแข็งมั่นคงนะครับ ทั้งในราศีจักรและนวางจักรนะครับไม่ใช่พอ ถ้าดีแต่ในราศีจักรนวางจักรไม่ดีนี่ก็ถือว่าข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรงนะครับไม่ได้ดีจริงนะครับ ข้อที่3ดาวเดิมได้โคตมนวางนะครับ ข้อที่4ดาวเดิมเป็นสีทางทักษานะครับทักษากำเนิดนะครับทักษาวันเกิดนะ มาดูดาวจรดีนะครับดาวจรมาดีก็คือเป็นดาว ที่ได้มาตรฐานเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรหรือราชาโชคนะครับเป็นดาวที่ มั่นคง เข้มแข็งมีกำลังนะครับ ข้อที่2โยกเกณฑ์ดีกับดาวสุภเคราะห์เช่นดาวพฤหัสนะครับโยกเกณฑ์ในมุมโยกหน้าโยกหลังตรีโกณหน้าตรีโกณหลังนะครับหรือทับเล็งก็ได้นะครับ โยกเกณฑ์ดีกับดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลนะครับ ข้อที่4ดาวจรมาเป็นสีทางทักษาจรนะครับ ปีใดที่ดาว จรเป็นทักษาเป็นสีทางทักษานี่ก็ถือว่าเป็นดาวที่จรมาให้คุณนะครับ จรอยู่ที่เรือนกัมมะก็ให้คุณเรื่องการงานจรเป็นสีเรือนการเงินก็ให้คุณด้านการเงินนะครับทำให้ได้เงินเข้ามาเยอะนะครับ มาดูดาวเดิมเสียนะครับหรือดาวจรมาเสียนะครับ กรณีที่ดาวเดิมเสียก็คือเป็นดาวที่ไม่มั่นคงไม่มีกำลังไม่เข้มแข็งคือเป็นประเกษตรหรือเป็นนิจนะครับ ข้อที่2ดาวเดิมลอยอยู่เรือนอริมรณะวินาศนะครับ พอเข้ามาเรือนที่ดีก็ให้โทษมากกว่าให้คุณนะครับ ข้อที่3ดาวเดิมเป็นดาวนวางขาดหรือดาว มรณะองศานะครับ หรือดาวองศาดับนะครับองศาใกล้กับดาวอาทิตย์นะครับ ห่างกัน3องศาถึง5องศาเนี่ยนะครับ ข้อที่4ดาวเดิมเป็นกาลีทางทักษานะครับ ถ้าดาวจรมาเสียล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าดาวจรมาเสียก็แปลว่าจรมาเป็นประเกษตรเป็นนิจเป็นดาวที่ไม่มั่นคงนะครับไม่เข้มแข็ง จรอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศนะครับ ก็ทำให้ดาวนั้นเสียหายไปด้วยนะครับ ข้อที่3ดาวจรโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์เช่น ดาวเสาร์ราหูมฤตยูนะครับ ข้อที่4ดาวจรมาสัมพันธ์กับดาวคู่ศัตรูเช่น ดาวราหูจรมาทับดาวพุธหรือดาวเสาร์จรมาทับจันทร์ทับดาวพระศุกร์อังคารหรือมฤตยูเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น ให้โทษให้ดาวโทษรุนแรงมากขึ้นนะครับดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์อยู่แล้วพอมาเจอดาวคู่ศัตรูก็จึงให้โทษรุนแรงมากขึ้นนะครับ ข้อที่5ดาวจรมาเป็นกาลีทางทักษาจรนะครับองค์ประกอบพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นการดูดวงเนี่ยจะไปดูดีด้านเดียวไม่ได้นะครับ ดวงใครแต่ละราศีก็มีทั้งคนดวงดีและดวงไม่ดีนะครับ ให้ดีเหมือนกันทุกคนเป็นไปไม่ได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนนะครับ การดูดวงขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ โอเค ไปวิเคราะห์ดวงใหญ่ ดาวใหญ่กันนะครับ มฤตยูของราศีพฤษภทับลัคนานะครับ ถ้ามฤตยูเดิมดีเนี่ยก็ให้ชาวพฤษภมีความคิดสร้างสรรค์นะมีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือ วางแผนชีวิตธุรกิจตัวเองได้ดีนะครับ ถ้ามฤตยูเดิมเสียนะครับระวังปัญหาอุปสรรคนะครับปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยอุบัติเหตุผ่าตัดนะครับดาวมฤตยูเป็นดาวอาเพศนะครับ นะ ช่วงที่ผ่านมาชาวพฤษภบางคนก็เป็นโรคร้ายนะครับเท่าที่ผมดูดวงเนี่ยนะครับบางคนก็มีผ่าตัดสมองนะครับ ช่วงที่ดาวอังคารทับดาวมฤตยูนะครับทั้งที่เป็นคนลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่เป็นคนราศีพฤษภเห็นไหมครับ หมอดูส่วนใหญ่มักจะใช้ลัคนาเป็นหลักผมใช้ทั้งลัคนาและราศีประกอบกันดูประกอบกันนะครับ ผมว่าบางคนเนี่ยดูจากราศีแม่นกว่าลัคนาด้วยซ้ำนะครับ อย่างคนราศีพฤษภเนี่ยนะ อังคารมาทับ มฤตยูทับลัคนาก็ทำให้เกิดผ่าตัดขึ้นมาเนี่ยนะครับแทนที่จะเกิดกับคนพิจิกนะคนพิจิกก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่คนนี้นะครับ ดูจากราศีก็จะตรงมากกว่านะครับ ดูดาวเสาร์นะครับถ้าดาวเสาร์เดิมดีจรมาดีนะครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะจรเข้าเรือนกัมมะตั้งแต่วันที่1มีนาคม2566ถึงวันที่19พฤษภาคม2568นะครับถ้าดาวเสาร์เดิมดีจรมาเป็นสีจรมาดีเนี่ยนะครับจะทำให้ชาวพฤษภประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การงานก้าวหน้ามั่นคงโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศหรืองานการเกษตรก่อสร้างนะครับงานอสังหาริมทรัพย์ ชาวพฤษภบางคนจะได้รับตำแหน่งใหญ่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบสูงทำให้งานหนักนะครับด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ด้วยนะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียล่ะและจรมาเสียจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ให้ผลร้ายนะครับ ทำให้ชาวพฤษภบางคนมีปัญหาการงานไม่ก้าวหน้าการค้าการลงทุนไม่ประสบความสำเร็จนะครับบางคนก็ทุนหายกำไรหดบางคนก็ต้องปิดกิจการเจ้าของโรงงานเนี่ยนะครับบางแห่งก็ต้องปิดกิจการลงนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับเป็นบางคนไม่ต้องวิตกกังวลนะครับขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ คือ ข้าราชการหรือลูกจ้างบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงานนะครับ ไปในตำแหน่งที่เจ้าชะตาไม่ถนัดหรือถูกย้ายไปต่างถิ่นแดนไกลนะครับบางคนก็อาจจะถูก ผู้ใหญ่เจ้านายกลั่นแกล้งนะครับ 19 พฤษภาคม 2568 ถึง 22 สิงหาคม 2568 ดาวเสาร์เจ้าเรือนสุภะจรเข้าเรือนลาภะนะครับ ลาภะนะถ้าดาวเสาร์เดิมดีจรมาดีก็จะโชคดีนะครับ ทำให้ชาวพฤษภโชคดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโส หรือญาติสนิทมิตรสหายให้การช่วยเหลือสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้านะครับ บางคนโชคดีมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับลาภะแปลว่าโชคลาภรายได้นะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียหรือจรมาเสียนะครับอย่างเช่นจรมาเป็นกาลีทับดาวคู่ศัตรูเนี่ยนะครับก็ระวังถูกผู้ใหญ่ หลอกใช้นะครับหรือเพื่อนสนิทมาขัดผลประโยชน์นะครับทำให้สูญเสียผลประโยชน์หรือรายได้ไปนะครับ บางคนก็รายได้ ไม่พอกับรายจ่ายนะครับ โชคลาภรายได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ 23 สิงหาคม 2568 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวปีนี้เดินหน้าถอยหลังกันเยอะนะครับทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์ข้ามราศีด้วยนะครับเดินถอยกลับมา ที่เรือนกัมมะเหมือนเดิมนะครับ ในเรือนกัมมะ มาทับกับดาวราหูคู่มิตรใหญ่นะครับ ตอนนี้ถ้าดาวเสาร์กับราหูเดิมดีหรือจรมาดีเนี่ยจะโชคดีมากนะครับมีโอกาสได้งานใหญ่นะครับจะมีผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูง ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานให้ก้าวหน้าการค้าการลงทุนคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับ ผู้ที่กำลังทำงานนะครับ ผู้ที่ตกงานหรือกำลังหางานทำก็มีโอกาสได้งานนะครับเจ้าของกิจการสามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้มากขึ้นนะครับบางคนก็ขยายสาขา หรือขยับขยายเพิ่มผลผลิตมากขึ้นนะครับ การงานมีความมั่นคง ผู้ที่มีงานทำประจำก็มีโอกาสได้งานพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับเพราะมีดาวสองดวงอยู่เรือนกัมมะก็แปลว่าสามารถทำงานได้2อย่างนะครับ เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ด้วยนะครับอาจจะมีมิตรสหายแนะนำงานใหม่ๆมาให้ทำนะครับ ผู้ที่มีดาวเสาร์หรือราหูเดิมเสียหรือจรมาเสียนะครับจะเจอปัญหาเรื่องการงานนี่หนักนะครับ ผู้ที่เข้ามาช่วยก็อาจจะทำเพื่อนฝูงที่คิดว่าจะมาช่วยก็อาจจะทำให้การงานเสียหายได้เหมือนกันนะครับ ข้าราชการหรือลูกจ้าง จะถูกผู้ใหญ่ตำหนิมีการเปลี่ยนแปลง ด้านการงานครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับ บางคนมีการย้ายงานเปลี่ยนงานออกจากงานนะครับ ขอให้อดทนรอคอยนิดหนึ่งนะครับนะ รอทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับบางคนออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวไม่ต้องวิตกกังวลนะครับออกมาบางคนก็ร่ำรวยดีกว่าเป็นลูกจ้างเขานะครับไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับ โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ มาดูดาว พฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเจ้าเรือนลาภะนะครับ ตั้งแต่พฤษภา 2567 ถึง 13 พฤษภาคม 2568 เนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสทับลัคนาได้โกมุตเกณฑ์ก็ถือว่า แปลโดยไม่ดูดวงเดิมเนี่ยนะครับก็ถือว่าโชคดีได้โกมุตเกณฑ์นะครับในพื้นดวงใครมีดาวพฤหัสกุมลัคนาก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นแดนไกล โชคลาภรายได้ดีนะครับ แต่ถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมหรือจรมาดีเนี่ยนะครับ ชาวพฤษภจะโชคดีมากมีเสน่ห์มีคนโสดจะได้พบรักกับคนที่เป็นม่ายหรือผ่านการหย่าร้างมาแล้วมีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยวนะครับ ชาวพฤษภบางคนจะได้โชคลาภรายได้มหาศาลนะครับบางคนจะได้รับมรดกด้วยนะครับ ในด้านเสียถ้าดาวพฤหัสเดิม และดาวพฤหัสจรมาเสียนะครับ หมอดูส่วนใหญ่มักจะมองดาวพฤหัสดีนะครับจริงๆแล้วดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคาดของคนราศี สัตว์บกด้วยซ้ำนะครับถ้าดาวพฤหัสของใครอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีทับลัคนาก็ทำให้เจ้าชะตาเจ็บป่วยหนักหรือบางคนก็ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นการดูดวงก็ต้องดูทุกด้านนะครับไปดูเอาดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับ หมอดูบางคนจะดีอย่างเดียวทุกราศีนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริงของคนเรานะครับมันก็มีทั้งด้านดีและด้านเสียทุกราศีทุกคนนะครับ ถ้าดาวพฤหัสเดิมเสียจรมาเสียเนี่ยนะครับก็จะทำให้ชาวพฤษภมีปัญหาด้านการงานการเงินผู้ใหญ่ให้โทษนะครับผู้ใหญ่หลอกใช้นะครับบางคนก็หลอกให้ไปทำงานผิดกฎหมายนะครับ ทำให้เกิดคดีความตามมานะครับบางคนก็มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุหรือผ่าตัดนะครับ อย่างคนที่มาดูดวงกับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับชาวพฤษภดาวพฤหัสมาทับแท้ๆทำไมถึงเป็นโรคร้ายนะครับหรือมีการผ่าตัดสมอง ไม่ใช่มีดาวพฤหัสดวงเดียวนะครับมีดาวมฤตยูด้วยนะครับต้องดูดาวอาเพศด้วยนะครับ และดาวพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวคาดร้ายของคนราศีสัตว์บกนะครับ อย่าดูเอามันอย่าดูเอาดีอย่างเดียวนะครับก็ขอให้ดูทั้งสองด้านนะครับ จะได้ระมัดระวังนะครับไม่ใช่โอ้เห็นดาวพฤหัสทับลัคนาเฮฮาเต็มที่กับชีวิตนะครับ ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ อย่าประมาทกับชีวิตนะครับ วันที่ 13 พฤษภาคมถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสจรเข้าเรือนการเงินช่วงนี้ถือว่าถ้าดาวพฤหัสเดิมดีเนี่ยนะครับจะโชคดีมากนะครับ ชาวพฤษภจะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ บางคนได้เงินจากงานนะบางคนได้เงินจากโชคลาภนะครับ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับบางคนจะได้รับมรดกด้วยนะครับมรณะก็แปลว่ามรดกนะครับเข้ากระดุมพระก็แปลว่าได้รับมรดกได้เงินก้อนใหญ่หรือได้เงินประกันชีวิตก็ได้นะครับ ถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมเสียและจรมาเสียนะครับอย่างเช่นอยู่อริมรณะวินาศหรือจรเป็นกาลีเนี่ยนะครับจะทำให้ ชาวพฤษภบางคนจะมีคนมาขัดผลประโยชน์การเงินเสียหายรายจ่ายเยอะนะครับ นะบางคนก็มีคดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินคดีความเกี่ยวกับมรดกนะครับ แบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะครับ วันที่ 2 ตุลาคมถึง 22 ธันวาคมดาวพฤหัสเสริฐโคจรข้ามราศีมาที่ราศีกรกฎได้มาตรฐานเป็นดาวมหาอุดนะครับ มรณะเจ้าเรือนลาภะเข้าสหัชชะนะ โยกนาลัคนาผู้ที่มีดาวพฤหัสบดีเดิมดีและจรมาดีเนี่ยนะครับจะโชคดีมากนะครับการติดต่อวิ่งเต้นต่างๆเป็นตัวแทนนายหน้าค้าขายหรือ จากการทำธุรกิจเครือข่ายนะการสื่อสารคมนาคมจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ญาติสนิทมิตรสหายจะชักนำให้มีโชคลาภรายได้ดีมากนะครับดีสุดๆไปเลยนะครับเพราะดาวพฤหัสเป็นมหาอุดนะครับมีกำลังสูงสุดบนขอบฟ้านะ มีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือได้รับรางวัลจากการทำงานให้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนี้ยิ่งขยันเดินทางขยันเจรจาขยันพบปะผู้คน นะครับจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ทำให้มีโชคลาภรายได้เข้ามามหาศาลนะครับลุยให้เต็มที่เลยนะครับ แต่ถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมเสียหรือจรมาเสียเนี่ยนะครับระวังอุบัติเหตุเจ็บป่วยระหว่างการเดินทางนะครับระหว่างการถูกหลอกถูกโกงจากคนใกล้ชิดญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ทุกวันนี้ข่าวฉ้อโกงกันเยอะใครชวนทำลงทุนอะไรก็ระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับ 23 ธันวาคมถึง 31 พฤษภาคม 2569 นะครับดาวพฤหัสพักองศาเดินถอยหลังกลับไปที่ราศีมิถุนเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ขอให้ย้อนไปดู ช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมถึงวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ ก่อนที่ดาวจะย้ายเข้าราศีกรกฎนะครับปีนี้ดาวย้ายกลับไปกลับมาเหมือนดูหนังฝรั่งนะครับค่อนข้างจะปวดหัวเหมือนกัน ถ้าทางโลกจะปั่นป่วนวุ่นวายเหมือนกันนะครับนะ เพราะดาวโคจรวิปริตกันหลายดวงนะครับนะ แล้วมีย้ายข้ามราศีด้วยทั้งดาวพุธดาวพฤหัสดาวเสาร์ สรุปดวง ชาวราศีพฤษภ 2568 นะครับด้านการงานวันที่1ถึง1มกราคม 2568 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 การงานก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับ ขอให้อดทนนะครับ 19 พฤษภาถึง 12 กุมภาพันธ์ 2569 การงานมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ผู้ที่กำลังหางานทำนะหรือเจ้าของกิจการก็สามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะครับ การค้าการลงทุนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ บางคนจะได้งานโครงการใหญ่นะครับหรือโปรเจกต์ใหญ่นะครับ ชาวพฤษภจะได้งานใหญ่จากการประมูลงานการต่อสู้แข่งขันนะครับนะอย่างนักกีฬานักมวยก็มีโอกาสได้ชัยชนะอันยิ่งใหญ่นะครับ จะมีผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆช่วยให้ได้งานใหญ่นะครับลูกจ้างหรือข้าราชการ นะมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้มีตำแหน่งสูงขึ้นมีภาระหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นนะครับ ผู้ที่ทำมาค้าขายหรือ อาชีพตัวแทนนายหน้าจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ดูเรื่องการเงินนะครับแนวโน้มชาวพฤษภจะโชคดีนะครับเรื่องการเงินเนี่ยนะ เนื่องจากดาว โชคลาภ สัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ จะทำให้โชคลาภรายได้ดีขึ้นนะครับสู้แล้วรวยสู้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ เพราะดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนลาภะทับลัคนาและดาวพระศุกร์ดาวตนุลักษ์ และดาวเจ้าเรือนอริจรเป็นมหาอุดอยู่เรือนลาภะได้เกษตรแลกเรือนนะครับ ช่วงนี้จะทำให้ชาวพฤษภมีรายได้เข้ามาเยอะมากนะครับก็ขอให้ตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักนะ แต่ก็ขอให้ทำอาชีพสุจริตก็แล้วกันนะครับระวังไปยุ่ง ธุรกิจสีเทาหรือการฉ้อโกงพวกนี้ต้องระมัดระวังนะครับ 28 มกราคมถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2568 เป็นช่วงที่โชคลาภรายได้ของชาวพฤษภโดดเด่นที่สุดในรอบปีนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังช่วงดาวเสาร์จรเข้ามาทับดาวพระศุกร์นะครับในเรือนลาภะช่วงวันที่ 19 พฤษภาถึงวันที่ 1 มิถุนายนระวัง โชคลาภ รายได้จะมีปัญหาติดขัดล่าช้าหรือมีคนมาขัดลาภนะครับขัดผลประโยชน์นะครับ กลายเป็นทุกขลาภไปได้นะครับ ขอให้มุ่งการทำงานเป็นหลักนะครับอย่าไปหวังลาภผล จากการเสี่ยงนะ ระวังการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะครับนะ เพราะดาวพระศุกร์เนี่ย ก็เกี่ยวกับดาวการเงินความรักเหมือนกันนะครับนะเจอเสาทับก็จะมีผลเกี่ยวกับการเงินและความรักด้วยเหมือนกันนะครับ ศุกร์กับเสาเส้นศัตรูทับกันในเรือนลาภะเนี่ยนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครองโดยภาพรวมแล้ว เกือบทั้งปีชาวพฤษภเนี่ยมีเสน่ห์นะครับใครเห็นใครรักนะพอดาวพฤหัสทับลัคนาก็ เขาเรียกว่าโกมุตเกณฑ์เนี่ยนะครับเนื้อหอม นอกจากนี้ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวจรอยู่เรือนลาภะได้มาตรฐานเป็นมหาอุดนะครับลาภะก็คือมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับ ผู้ใหญ่เมตตาเพศตรงข้ามก็สนใจเข้ามา รักใคร่นะ แต่มีบางช่วงที่มีปัญหาขัดแย้ง กันบ้างก็คือช่วงวันที่ 12 กันยายนถึง 25 ตุลาคมเนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวปัตตนิดาวคู่ครองนะครับจรเข้าเรือนอรินะครับ นะ หรือคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยก็ได้นะครับทำให้มีปัญหาขัดแย้งกันนะ และช่วง 6 ธันวาคมถึงปลายมกราคม 2569 ดาวอังคารปัตตนิจรเข้ามรณะนะครับช่วงนี้ ถ้าไม่ทะเลาะกันอาจจะมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจคนรักคู่ครองนะครับหรือถ้าไม่ทะเลาะกันก็อาจจะมีเรื่องคู่ครองเจ็บป่วย หรือมีเหตุให้พลัดพรากจากกันไกลนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพเนื่องจากชาวพฤษภมีมฤตยูทับลัคนาต้องระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับอุบัติเหตุผ่าตัดนะ ดาวมฤตยูเป็นดาวเกี่ยวกับอุบัติเหตุเจ็บป่วยผ่าตัดนะถ้ารู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีนะมีปัญหาขึ้นมาก็รีบไปให้หมอตรวจเช็คสุขภาพนะครับ ขอบคุณ ชาวพฤษภและทุกราศีที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ โปรดูดวงช่วงนี้นะครับเพื่อวางแผนชีวิตธุรกิจปี 2568 นะมีลด ครึ่งราคานะครับลด 50% สนใจก็แอดไลน์เข้ามาที่ Nat Astro นะครับ NATASTRO ขึ้นต้นด้วย at sign นะครับ หรือเบอร์โทร 0846472929 นะครับ ปี 2568 นี้นะครับต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังรวยๆเฮงๆทุกคนครับสวัสดีครับ